อ๋อตัวไม่ใช่หน่อยๆนะ ผมรู้แล้วครับว่าทิศทางไปทางไหนที่บินวน ไอ้ที่วนเพราะว่าจะให้ขามยอดยูคามูนี่ครับ ที่วนวนวน พอสุดยอดยูคาพอวนสุดบินไปด้านหน้าเลย ผมเดินแล้วมาคู่นี่ไม่เห็นหลัง <laughs> ตรงนั้นแหละ เรากลับมาดูตัว ดอกไม้ ที่ไหนได้บินไปที่เราเดินนั่นแหละ ไปผมว่าเห็นนะ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าครับ ลังนี่ตามดอกเครือเปลืองมาครับ ผึ้งบินโด่งโด่งไม่พอเราก็วน หารังยาครับ นี่เราก็อยู่ที่ทึบๆอีกต่างหาก ยังไกลครับนู้นดอกไม้อยู่ เป็นกิโลแล้ววะนี่ บินโด่งแล้วก็วนครับแล้วก็มาลัง หารังอย่างยาก ด้านอื่นมองไม่เห็นรังต้องมองอยู่ช่องนี้ครับ เป็นแผ่นแล้วครับเดี๋ยวจะซูมครับนี่แหละ เห็นแต่ถ่ายรังครับด้านอื่นซูมไม่ได้ใบไม้มันหนา อ่าเดี๋ยวจะซูมครับอีกสักครู่ อือหือ บินสะโด่งดากบนดากไก่ดา ด้านอื่นมองไม่เห็นหลังมองเห็นแต่ถ่ายหลัง มาเดี๋ยวเจอกันครับเอาง่ายๆอยู่ขึ้นง่ายๆกิ่งมันเยอะ เดี๋ยวเจอกันครับทำครบเตรียมอุปกรณ์อีกสักครู่ ด้านบนครับพี่น้อง ตำนี้ยังไม่อยากจะเห็นหลังเลย กล่องจักเห็นอยู่ เห็นแต่ถ่ายหลังจุดพบเลยกิ่งมันเยอะ เดี๋ยวมันจะสะเทือน ยามันเปียกหมดแล้วมัน ใช้กิ่งไม้ ติดไหมล่ะ ติดอยู่ ด้านอื่นมองไม่เห็นหลัง ต้องมอง ช่องเดียว โอ้ขึ้นไปได้ไหมเนี่ย ช่องไหนน้อย กันไกลเนาะพอมีช่อง วนขโมงอ๋อที่นี่ อืม อืม อู้หลังสวยเลย ยังไม่เต็มดิ เว้ย อ่า อ๋อ ไปตั้งกล้องครับ ใหม่ครับพี่น้องมึงทุ่งใหม่กลับมาแล้ว สวยจริง เกสร ไม่ค่อยเยอะ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ กินไป โอ้ไปไหนด้วย ตุ้งใหม่ โอ้โห เดี๋ยวไปแยกเถอะ โอ้โหตัว ปึ๊ก หลังครับที่นี่ขอครับ ลง นี่รังหนึ่งครับพี่น้องรังไม่ใหญ่ เท่าตะแกรงมอไซค์เนี่ย ขึ้นได้อยู่นะมีน้ำอยู่ ก็เป็นแผ่นแล้ว ไม่ต้องซูมครับเอาขึ้นเลยเดี๋ยวเจอกันนู่นแหละกำลังเลย อีกสักครู่ มีแต่น้ำ รังไม่ใหญ่ ปาโถ อู้เอา เกาะหัว เออรังสวย น้ำไม่มี เออ เอาไหนแต่รัง เห็นปะเนาะ เห็นอยู่นะ เอาแต่รังครับ ตั้งกล้องไม่ได้ บนหัวเอา อุปกรณ์ฉันล่ะ กล้องโฟกัสเนี่ย โอ้เจ็บโอ้โห สีแดงเลยมือ หนาม ก็ เอาแต่ลัง เอาน้ำกินไปแล้วเกสร ปลาอย่างสวย เต็มพอดี ไปลง เฮ้ยได้แต่ลัง เก็บมิ่ม สวยนะ น้ำนี่ไม่ใหญ่หรอกตัวบัสลังสวยแท้ โอ้เหมือนตึ๊บ เออสวย เออ เปรี้ยหัวน้ำ ได้อยู่ ไม่ได้กัด โอ้ลังอย่างสวยอ่ะเก็บ กันไกลคือหายาก เออ เดี๋ยวก็หักซะดอก อุ้ยตูดตอด สองแม่ คาอยู่ จิ้งดึงจิ้งดึงอยู่ อ่า อ่าสวย ครับพี่น้องฝนตกดักนาแล้วนู้น พอแล้วครับ ถึงสองลังนิ่มลังหนึ่ง มิม โอ้เพิ่งจะเห็นมี <laughs> มีแต่ใบไม้ป่ะ อ่ะเดี๋ยวนี้ติดกันครับ เกาะกัน นั่นล่างอันละสองชิ้นชิ้นใหญ่ล่างใหญ่อยู่ข้างล่าง อันนี้ล่างที่สองก็ได้แต่น้ำ เออขออภัยครับล่างที่สองได้แต่ล่าง น้ำไม่ได้ เครือเปลือง อืมแต่เกือบขวด สี เหมือนน้ำปลาเลย ก็อยู่กับเราเก้าขีดหนึ่งโลประมาณนั้น อ่ะพอครับพี่น้องฝนทักนาแล้ว ไม่รู้จะหาลบตรงไหนดี ไม่มีที่ลบครับตกตากฝนซะแล้ววะ อ่ะพอครับพี่น้องพึ่งรังแรกตามตัวดอกเครือเปลืองครับ บินโดงโดงไม่พอแล้วก็วนครับ วนจะหารังยาก เกือบไม่เจอครับมีอยู่ช่องช่องเดียวที่เห็นรัง รังที่สองก็เดินมั่วครับเดินค้นหาเลย ก็เดินเหมือนที่เขาเคยเดินแหละครับ มันก็หลอดตาเขาหรือว่าเขาไม่เอาก็ไม่รู้รังมันไม่ใหญ่เนาะ เลยเขาไม่เอาอ่ะ พอครับพี่น้องสองรังพึ่งแล้วก็มีอีกหนึ่งรัง พอครับกลับบ้านครับเจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมครับครับสวัสดีครับ